เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกมานี้ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ช็อกกันเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆ Wolverhampton Wanderers ที่ตอนนี้ทีมรักกำลังเผชิญสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตศูนย์แต้มอย่างแท้จริงเลย แพ้ 4 นัดรวดยังไม่มีคะแนนเลยครับศูนย์แต้ม รั้งอันดับสุดท้ายของตาราง นี่คือการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกแต่คือตลอดประวัติศาสตร์ของ Wolves เลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ กับทีมที่ฤดูกาลก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลัง ยังดูมีทรง ดูแข็งแกร่งอยู่เลย
ค่ะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยค่ะ ตัวเลข0แต้มจาก 4 นัดแรกเนี่ย มันส่งสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยนะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะคะ มีเพียงแค่ 8 ทีมเท่านั้น จากทั้งหมด 17 ทีม ที่เคยตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คือแพ้ 4 เกมแรก แล้วสามารถเอาตัวรอดไม่ตกชั้นได้ในตอนจบฤดูกาล สถิตินี้มันบอกชัดเจนเลยค่ะว่างานหนักรออยู่ข้างหน้าจริง ๆ แม้ทีมล่าสุดที่ทำได้คือเอฟเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ตามนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุของวิกฤตครั้งนี้กันครับ ทำไมทีมถึงอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ไม่ลงตัวอย่างรุนแรงแบบนี้ เราจะมาสำรวจกันตั้งแต่ปัญหาเกมรุกที่ดูเหมือนจะหายไปจากสารบบเลย จนถึงโครงสร้างทีมที่หลายคนมองว่ายังขาดความสมดุลอย่างหนัก จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทวิเคราะห์เชิงลึก สถิติต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมถึงเสียงสะท้อนจากมุมมองของแฟนบอลด้วยครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาพยายามปะติดปะต่อภาพรวมกัน ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่รุมเราเข้ามาพร้อมๆกัน จนทำให้ Wolves ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ขนาดนี้ และที่สำคัญคือยังมีความหวังอะไรเหลืออยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมเดิมพันสูงที่กำลังจะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้ ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ค่ะ
ก่อนอื่นมาย้ำภาพสถานการณ์ปัจจุบันให้ชัดๆกันอีกครั้งนะครับ ผลงาน 4 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกแพ้รวดทุกนัด ยังไม่มีคะแนนแม้แต่แต้มเดียว จมอยู่อันดับที่ 20 ซึ่งก็คืออันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเลยครับ
ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่แค่การออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะ แต่มันคือการเริ่มต้นที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ 148 ปีของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สในทุกระดับการแข่งขันเลยค่ะ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ทีมเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการแพ้ 4 นัดรวดแบบนี้มาก่อน และอย่างที่เกริ่นไป สถิติการเอาตัวรอดของทีมที่แพ้ 4 นัดแรก มันน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ โอกาสมันน้อยกว่า 50%ด้วยซ้ำ ซึ่งมันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรในตอนนี้เลยค่ะ
ซึ่งมันน่าประหลาดใจไม่น้อยเลยนะครับ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปแค่ไม่กี่เดือนก่อนในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว ตอนที่ Vítor Pereira เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแทนแกรีโอนิลเมื่อเดือนธันวาคม ผลงานของทีมมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขาเข้ามาปลุกชีพทีมได้อย่างน่าทึ่ง เก็บไปถึง 33 แต้มจาก 22 เกมสุดท้ายของฤดูกาล มีช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงมาก ๆ ชนะติดต่อกันถึง 6 นัดรวดในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษา จนพาทีมจบอันดับที่ 13 รอดตกชั้นแบบสบาย ๆ ด้วยแต้มที่ห่างจากโซนตกชั้นถึง 17 คะแนน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมกราฟมันถึงดิ่งลงเหวได้ขนาดนี้ภายในเวลาไม่กี่เดือนครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ปัญหาแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด และน่าจะเป็นจุดที่แฟนบอลกังวลมากที่สุดด้วย นั่นคือเกมรุกที่มันดับสนิทไปเลย ขาดความเฉียบคม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า lack of cutting edge อย่างรุนแรง ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนครับ ผ่านไป 4 นัด เพิ่งจะยิงคู่แข่งได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นทำให้ตอนนี้ Wolves เป็นทีมที่ยิงประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับ 3 จากท้ายตาราง เป็นรองแค่ Leeds กับ Ipswich เท่านั้นเองครับ
ถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลสถิติเชิงคุณภาพ หรือพวก Advanced Stats นะคะ มันยิ่งตอกย้ำปัญหาเกมรุกที่น่าเป็นห่วงนี้ค่ะ ค่าสถิติที่เรียกว่า expected goals หรือ XG ซึ่งเป็นการวัดคุณภาพของโอกาสในการทำประตูที่ทีมสร้างขึ้นมาได้ ว่าจากโอกาสทั้งหมดควรจะเปลี่ยนเป็นประตูได้กี่ลูก ค่า XG ของ Wolves ในตอนนี้ต่ำสุดในพรีเมียร์ลีกเลยค่ะ อยู่ที่แค่ 2.6 เท่านั้นจาก 4 เกม มันหมายความว่าโอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้นมาได้นั้น โดยรวมแล้วมันมีคุณภาพต่ำมาก ไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นประตูสักเท่าไหร่เลยค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ค่า XG รวมนะครับ อีกสถิติที่น่าสนใจคือ Big Chances หรือโอกาสทอง โอกาสเหน่งๆ ที่ควรจะเป็นประตูแน่ๆ Wolves สร้างโอกาสแบบนี้ได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นจาก 4 นัดที่ผ่านมา ซึ่งก็น้อยที่สุดในลีกร่วมกับทีมอื่นๆ อีก 2 ทีม มันสะท้อนว่าทีมไม่ได้แค่ยิงทิ้งยิงขว้าง แต่คือแทบจะสร้างโอกาสจะแจ้งไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันคือปัญหาทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพของการสร้างโอกาส ยกตัวอย่างเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-0 ที่เซนต์เจมส์พาร์คก็ได้ค่ะ จริง ๆ แล้วในช่วงครึ่งแรก Wolves เริ่มต้นเกมได้ค่อนข้างดีนะ มีโอกาสลุ้นประตูอยู่บ้าง จากทั้งโรดริโกโกเมสปีกตัวใหม่แล้วก็ฮวังฮีชาน แต่พอโดนนำไปก่อนในช่วงท้ายครึ่งแรก กลับมาเล่นในครึ่งหลัง กลายเป็นว่าทีมแทบจะทำอะไรแนวรุกของนิวคาสเซิลไม่ได้เลย โอกาสยิงครั้งแรกในครึ่งหลังเกิดขึ้นในนาทีที่ 89 นู่นเลยค่ะ ทั้งๆที่ทีมก็ครองบอลได้ไม่น้อยนะ เกือบ 46%แต่ค่า XG ในครึ่งหลังของ Wolves ต่ำเตี้ยเรียดินมาก แค่ 0.09 เท่านั้นเอง มันแสดงให้เห็นถึงภาวะตีบตันในการสร้างสรรค์เกมรุกอย่างแท้จริงเลยค่ะ
และสาเหตุหลักที่ทำให้เกมรุกมันฝืดเคืองขนาดนี้คืออะไรครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ คือการสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุก ไปพร้อมๆกันถึง 2 คนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นคือมาเทอุส คุนยากองหน้าชาวบราซิล ซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กดไปถึง 17 ประตูในลีก และรายันเอสนูรีวิงแบ็กซ้ายชาวแอลจีเรีย ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกคนสำคัญทางฝั่งซ้าย การขาดสองคนนี้ไปมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงมากๆค่ะ เพราะถ้าดูจากสถิติฤดูกาลก่อน คุนย่ากับเอสนูรีมีส่วนร่วมโดยตรงกับประตูในลีกของ Wolves รวมกันสูงถึง 35%เลยทีเดียว นี่ยังไม่นับรวมอีก 13 แอสซิสต์ที่ทั้งคู่ทำได้ด้วยนะคะ
โห 35%นี่คือมากกว่า 1 ใน 3 ของประตูทั้งหมดเลยนะ การขาดหายไปของทั้งคู่มันเหมือนเป็นการทำลายโครงสร้างเกมรุกเดิมไปเลยหรือเปล่าครับ
ใช้คำนั้นก็ไม่ผิดค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเสียจำนวนประตูหรือแอสซิสต์ไป แต่มันคือการเสียตัวสร้างความแตกต่างในพื้นที่สุดท้ายไปเลย คุนยามีความสามารถเฉพาะตัวในการเก็บบอล พลิกบอล และทำประตูได้หลายรูปแบบ ส่วนเอ็ดนูรีก็มีความเร็ว ความคล่องตัวในการเลี้ยงจี้ เลี้ยงกินตัว สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับคู่แข่ง พอไม่มีสองคนนี้ทีมก็เหมือนขาดอาวุธสำคัญในการเจาะเข้าทำ มันทำให้การเล่นดูหยุดนิ่ง ขาดความต่อเนื่อง คาดเดาได้ง่าย คู่แข่งก็รู้ว่าจะรับมือยังไง สถิติอื่นๆ ก็สนับสนุนเรื่องนี้นะคะ ทั้งจำนวนครั้งในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ take ons การพาบอลขึ้นหน้า progressive carries และการสร้างสรรค์โอกาสที่นำไปสู่การยิงประตู goal creating actions ของทีมโดยรวม ตกลงไปอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วค่ะ
แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ นอกจากเสียคุนยากับเอ็ดนูรีไปแล้ว กองหน้าตัวเป้าอีกคนอย่างเยอร์เกนสตรานลาเซนที่ยืมตัวมาจากเซลตาบีโกและทำผลงานได้ดียิงไป 14 ประตูในฤดูกาลก่อน ก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย ต้องพักยาวตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลอีก
ใช่ค่ะ การบาดเจ็บของลาเซนยิ่งทำให้ปัญหาในแดนหน้ามันหนักหนาสาหัสขึ้นไปอีก เพราะเขาเป็นกองหน้าสไตล์หมายเลข9ขนานแท้ ที่สามารถเก็บบอลในแดนหน้า เป็นตัวพักบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้ และมีความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศ พอไม่มีเขาการเล่นบอลยาวหรือการโยนบอลจากด้านข้างเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ ที่เคยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในเข้าทำก็ดูจะลดประสิทธิภาพลงไปเยอะเลยค่ะ เพราะไม่มีตัวเป้าที่คอยจบสกอร์หรือสร้างปัญหาให้กองหลังคู่แข่งได้ดีเท่าเดิม
นี่คือปัญหาใหญ่ในเกมรุก แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ปัญหาเดียวใช่ไหมครับ เพราะเกมรับเองก็ดูจะมีปัญหาไม่น้อยเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเกมรุกฝืดเกมรับก็ต้องเหนียวแน่นไว้ก่อน แต่นี่เกมรับของ Wolves ก็ดูจะมีรอยรั่วเยอะพอสมควร ผ่านไป 4 นัดเสียประตูไปแล้วถึง 9 ลูก เฉลี่ยนัดละ 2 ลูกกว่าๆมีเพียงแค่เวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่เสียประตูเยอะกว่าพวกเขาในตอนนี้ค่ะ
ซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะจุดเด่นอย่างหนึ่งของเพเรราตอนที่เข้ามาคุมทีมใหม่ๆ คือการ ขันน็อตเกมรับให้แน่นขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วจริง ๆ เปเรล่าเข้ามาแล้วทำให้ทีมเสียประตูยากขึ้น สถิติจำนวนประตูที่เสียต่อเกม หรือจำนวนครั้งที่คู่แข่งมีโอกาสยิงประตู ลดลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับยุคก่อนหน้าภายใต้การคุมทีมของโอนิล แต่ดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้ความผิดพลาดง่าย ๆ ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเกมรับ มันเริ่มกลับมาให้เห็นบ่อยครั้งขึ้นอีกแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จังหวะที่เอ็มมานูเอล อักบาดูเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ จ่ายบอลพลาดหน้ากรอบเขตโทษตัวเองในเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือการเสียประตูง่ายๆจากลูกครอสในเกมกับนิวคาสเซิลที่ดูเหมือนแนวรับจะสื่อสารกันไม่ดีพอหรือยืนตำแหน่งผิดพลาด มันสะท้อนว่าความนิ่ง ความแน่นอน และสมาธิในเกมรับที่เคยมี มันกำลังหายไปค่ะ
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทั้งเกมรุกและเกมรับ มันดูไม่ลงตัวพร้อมๆกันขนาดนี้ล่ะครับ มันมีปัจจัยอะไรอยู่เบื้องหลังความเปราะบางของทีมในตอนนี้บ้าง
ปัจจัยสำคัญที่สุดน่าจะหนีไม่พ้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ค่ะ Wolves มีการผ่องถ่ายผู้เล่นเยอะมาก เสียผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ออกไปถึง 7 คน ซึ่งหลายคนก็เป็นตัวหลัก หรือมีบทบาทสำคัญกับทีมมานาน ขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพ และมีถึง 6 คนที่ได้โอกาสลงประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้วตั้งแต่ 4 เกมแรกนี้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้ มันส่งผลต่อความต่อเนื่อง และความเข้าใจกันในทีมแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม ความเข้าใจกันในสนาม การรู้ใจกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมเป็นเรื่องสำคัญมาก การเสียผู้เล่นแกนหลักไปพร้อม ๆ กันหลายคน แล้วแทนที่ด้วยผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับระบบการเล่น แท็กติกของโค้ชหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ มันต้องใช้เวลาในการปรับจูนอย่างมากค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าผู้เล่นหลายคนกำลังเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองไปพร้อม ๆ กับการลงสนามแข่งขันจริง ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงและกดดันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างพรีเมียร์ลีก ทีมมันเลยดูไม่ลงตัวหรือ disjointed อย่างที่เห็น บางจังหวะการเล่นดูขาดขาดเกินเกินๆการประสานงานยังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรค่ะ
มีสถิติอะไรที่พอจะสนับสนุนประเด็นเรื่องความไม่ลงตัวของทีมบ้างไหมครับ
มีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจและสะท้อนภาพนี้ได้ดีค่ะ คือวิกเตอร์เปเรราเป็นผู้จัดการทีมที่ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงสนามมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้เลยนะคะ เขาเปลี่ยนตัวไปแล้วถึง 20 ครั้งจาก 4 เกมแรก เฉลี่ยนัดละ 5 คน ซึ่งเป็นโควต้าสูงสุดพอดี การที่โค้ชต้องเปลี่ยนตัวเยอะขนาดนี้ในทุกๆเกม มันบอกเป็นนัยๆได้ว่าเขายังไม่เจอ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงตัวที่สุด หรือยังไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นและรูปแบบการเล่นของทีมโดยรวม มันสะท้อนถึงความไม่นิ่ง และการที่ทีมยังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกเพื่อหาระบบที่เหมาะสมที่สุดอยู่นั่นเองค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะ ก็ต้องมาดูที่เบื้องหลังการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายนักเตะด้วย ถ้าฟังเสียงจากแฟนบอลตามที่ปรากฏในแหล่งข่าวต่างๆ หลายคนก็ดูจะไม่ค่อยพอใจกับการบริหารจัดการในช่วงซัมเมอร์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
แล้วสามารถทดแทนได้ทันที หรือมีคุณภาพใกล้เคียงกันมากกว่านี้ แต่ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาหลายคน อาจจะยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวหรือพิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควร มันทำให้ภาพรวมของขุมกำลังหรือ squad ดูไม่สมดุล กองหลังอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็จริงนะคะ แต่ในแผงเกมรุกกลับดูขาดผู้เล่นที่มีความเร็วจัดจ้าน หรือพวกตัวเลี้ยงที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยทักษะเฉพาะตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมเคยมีในฤดูกาลก่อนๆค่ะ
แล้วเรื่องปัจจัยภายนอก อย่างเรื่องกลุ่มทุนเจ้าของสโมสร หรือเอเย่นต์คนดัง มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้เหมือนกันค่ะ มีการพูดถึงกลุ่มทุนโฟซัน เจ้าของสโมสรจากจีน ที่ดูเหมือนว่าระดับการลงทุนในทีมอาจจะได้ไม่ได้สูงเท่ากับช่วงแรก ๆ ที่เทคโอเวอร์สโมสรเข้ามา ประกอบกับอิทธิพลของจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นต์ชาวโปรตุเกส ที่เคยมีบทบาทอย่างสูงในการนำเข้านักเตะฝีเท้าดีชาวโปรตุเกสหลายคนมาสู่ทีม ในยุคของนูโนเอสปริโตซานโตก็ดูเหมือนจะลดน้อยลงไปพอสมควรช่วงหลัง เรื่องนี้อาจจะส่งผลต่อคุณภาพและโปรไฟล์ของนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมในช่วง 1-2 ปีหลังนี้ได้เหมือนกันค่ะ นิตยสาร 442 ฉบับล่าสุดก็มีบทความที่วิเคราะห์ถึงแนวโน้มการเสื่อมถอยของ Wolves ในประเด็นนี้อยู่ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับว่า ท่ามกลางผลงานในสนามที่ย่ำแย่แบบสุดๆ และเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลบางส่วน สโมสรกลับเลือกที่จะแสดงความเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีม Vítor Pereira อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยการประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาออกไปอีก 3 ปี ยาวไปจนถึงปี 2029 เลยทีเดียว อันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างสวนกระแสและน่าประหลาดใจพอสมควรเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ส่งสัญญาณชัดเจนจากบอร์ดบริหาร โดยเจฟชู ประธานสโมสรชาวจีน ได้ออกมาให้เหตุผลเบื้องหลังการต่อสัญญาครั้งนี้ว่า ตอนนี้คือเวลาสำหรับความมั่นคง stability สโมสรเชื่อมั่นในปรัชญาการทำทีมของเพเรราและต้องการให้เวลาเขาอย่างเต็มที่ในการทำงานกับทีมชุดปัจจุบัน สร้างทีมขึ้นมาใหม่หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปเยอะ และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเขาต่อไป ในขณะเดียวกัน ตัวของเพเรราเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรียกร้องความสามัคคี Unity จากทุกฝ่ายทั้งแฟนบอลนักเตะและสตาฟโค้ชขอให้ทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อร่วมกันฝ่าฟันช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปให้ได้ค่ะ
โอเค ถึงแม้สถานการณ์โดยรวมมันจะดูมืดมนแปดด้านไปหมด แต่ถ้าจะพยายามมองหาแง่บวกหรือความหวังเล็กๆ น้อยๆ มันพอจะมีบ้างไหมครับ
ก็พอจะมีอยู่บ้างค่ะ อย่างแรกคือ Wolves เองก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้าง คุ้นเคยกับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีนัก ถ้าจำกันได้ ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาไม่ชนะใครเลยใน 10 นัดแรก แต่สุดท้ายก็ยังกลับมาได้และรอดตกชั้นแบบสบายๆ หรือถ้าดูสถิติย้อนหลังไปอีก ผลงานในช่วงเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นเดือนแรกของฤดูกาลมักจะไม่ค่อยดีสำหรับ Wolves อยู่แล้ว และอย่าลืมว่านี่คือฤดูกาลที่ 8 ติดต่อกันแล้วที่พวกเขาสามารถยืนหยัดอยู่บนลีกสูงสุดของอังกฤษได้ แสดงว่าพื้นฐานของสโมสรและทีมก็ต้องมีดีในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ง่าย ๆ ค่ะ
แต่แน่นอนว่าประวัติศาสตร์หรือสถิติในอดีต มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในสถานการณ์ปัจจุบันที่ความกดดันมันสูงขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมต่อไปที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปที่ Wolves จะได้กลับไปเล่นในบ้านที่โมลินิวสเตเดียมพบกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ ถูกมองจากสื่อและนักวิเคราะห์หลายสำนักว่าเป็นเกม six pointers หรือเกมเดิมพัน 6 แต้มเลยทีเดียว เพราะมันเป็นการเจอกันของสองทีมที่อยู่ในโซนท้ายตาราง และน่าจะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเหมือนกันในฤดูกาลนี้ ผลการแข่งขันในเกมนี้อาจจะส่งผลต่อโมเมนตัมและสภาพจิตใจของทั้งสองทีมไปตลอดทั้งฤดูกาลได้เลยค่ะ
นี่คือโอกาสทองหรืออาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ที่ Wolves จะต้องหยุดเลือดหรือ stop the rot ให้ได้ หยุดสถิติแพ้รวดไว้ที่ 4 นัด และเก็บแต้มแรกของฤดูกาลให้ได้เสียที และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องหลีกเลี่ยงการสร้างประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าจดจำด้วยการเป็นสโมสรลำดับที่ 6 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่แพ้ 5 นัดรวดในการออกสตาร์ทฤดูกาลให้ได้ด้วยครับ
ถ้าลองวิเคราะห์คู่แข่งอย่างลีดยูไนเต็ดดูบ้าง ฟอร์มของพวกเขาก็ยังดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ค่ะ 4 นัดแรกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มีแค่ 4 คะแนน ปัญหาหลักของลีดส์ดูเหมือนจะเป็นเกมรุกเช่นกัน เพราะเพิ่งยิงได้แค่ประตูเดียวจาก 4 เกม น้อยที่สุดในลีกเลย แต่ในทางกลับกันเกมรับของพวกเขาก็ดูจะพัฒนาขึ้นมาพอสมควร โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่สร้างเซอร์ไพรส์บุกไปยันเสมอทีมแกร่งอย่างนิวคาสเซิลได้ถึงถิ่น 0-0 ดังนั้นเกมที่โมลินิวส์ในวันเสาร์นี้ หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัด เน้นแท็กติกการเล่นที่รัดกุมของทั้งสองทีม และอาจจะมีประตูเกิดขึ้นไม่มากนักค่ะ
แล้วสภาพความพร้อมล่าสุดของทีม Wolves ก่อนเกมสำคัญนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีข่าวดีอะไรบ้างไหม
ข่าวร้ายก็คือเยอร์เกน สตรานลาเซนยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย และจะพลาดเกมนี้แน่นอนค่ะ ส่วนเคียนาฮูเฟอร์แบ็คขวาชาวดัตช์ก็ยังต้องรอเช็คความฟิต แต่ข่าวดีที่แฟน ๆ อาจจะพอใจคือ มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นผู้เล่นเกมรุกหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา อย่างเฟอร์โลเพส ปีกชาวสเปน หรือจอห์นอาริเอส กองหน้าดาวรุ่งชาวโคลอมเบีย ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ เพื่อหวังจะมาช่วยเพิ่มมิติและความหลากหลายในเกมรุกที่กำลังอยู่ในภาวะฝืดเคืองอย่างหนัก ซึ่งแฟนบอลหลายคนก็กำลังคาดหวัง ว่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในแนวรุกเช่นกันค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงสรุปประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ Wolverhampton Wanderers กำลังเผชิญหน้ากับมรสุมลูกใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสร กับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุด ปัญหาหลักๆ ที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้ก็คือเกมรุกที่ขาดความเฉียบคมอย่างรุนแรง โดยเฉพาะหลังการสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างคุนยาและเอตานูรีไป เกมรับที่กลับมามีข้อผิดพลาดง่ายๆ ให้เห็นบ่อยครั้ง และที่สำคัญคือโครงสร้างของทีมโดยรวมที่ยังดูไม่ลงตัวอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจำนวนมากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมยังต้องการเวลาในการปรับจูนและสร้างความเข้าใจกันอีกมากครับ
มั่นคงและเวลาให้เขาได้สร้างทีมต่อไป แต่สุดท้ายแล้ว โลกของฟุตบอลมันวัดกันที่ผลงานในสนามค่ะ เปเรราทราบดีว่าเขาต้องพาทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องให้เร็วที่สุด ความกดดันมหาศาลกำลังรออยู่ และเกมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ จะเป็นบททดสอบสำคัญบทแรก ที่อาจจะชี้วัดทิศทางและอนาคตของ Wolves ในฤดูกาลนี้ได้เลย ว่าพวกเขาจะสามารถหยุดยั้งวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่ค่ะ
โอเคครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกถึงสถานการณ์อันน่าเป็นห่วงของ Wolverhampton Wanderers ในตอนนี้ ทีมที่กำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อหาทางออกจากหลุมดำแห่งวิกฤตศูนย์แต้มให้ได้
กว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาในปีนี้ อะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะทำให้ Wolves สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งเหมือนที่เคยทำสำเร็จในฤดูกาลก่อน หรือว่าวิกฤตการณ์ทีมแตกและไม่ลงตัวในครั้งนี้ มันจะหนักหนาเกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถรับมือและก้าวข้ามไปได้จริง ๆ คงต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ